มาวัยรุ่นคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูกระบะสี่ประตูผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทตลอดสัญญา
ปะโถ
นะเรียกว่ารถในตำนาน ปลุกปลุกตำนานขึ้นมาขาย ตามมานี่ นะก่อนที่มันจะเป็นโพนปวก <laughs> คันนี้ ไททันสี่ประตูสีแดงซิ่ง
อือหือ
ตำนาน ที่จอดอยู่ปีกว่าไม่ได้สตาร์ทเครื่อง <laughs> วันนี้ฮะ
เพราะอะไรพี่เพราะอะไร
อะไรนะตอนแรกจะแต่งเอาไว้แข่งลงสนามแต่ตอนนี้ขายดีกว่า
เพราะอะไรไหม ครับ
<laughs> ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาแข่ง
ไม่มีเวลาแล้ว <laughs> เป็นไททันปีไหนสิบสาม สิบสี่
ครับ
สีแดงซิ่งสี่ประตูกับค่างวดเดือนละ ห้าพัน บาทต่อสัญญา ปลุกตำนานขึ้นมาขาย จอดจนจอดจนปวกไม่เห็นโพสนะครับพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง ได้วะนี่ เบิ้งของเครื่อง เป็นยังไง เครื่องแห้งๆมีแต่ดิน
อ่า
<laughs> จอดอยู่ปีกว่า
ครับ
โอ้แต่สตาร์ทนี่ชึ่งติดเลยนะ
ติดเลยเหรอ
ติดเลยแต่ตอนนี้แบตมีหรือเปล่าไม่รู้
โชว์
<laughs> คือตอนนี้ ก็เลยเอามาขายดีกว่าดีกว่าปล่อยทิ้งครับพี่น้อง มันจะเสียรถ นี่คือตำนานคือเราปลุกตำนานขึ้นมาขายพี่น้องใครจะเอากระบะสี่ประตูผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทตลอดสัญญา สนไหม
สน
<laughs> คือ
แต่มันวิ่งได้หรือเปล่าพี่
วิ่งได้สีรถยังไม่ได้ล้างเออมันสกปรกเฉยรถมันจอดน้ำ นะ ดูดิ โอ้โหปวกจะทำโพนอยู่แล้วอ่ะโอ้ข้างในใหม่กิ๊บเลย เฮ้ยข้างในก็ใหม่ใหม่ข้างในขนาดนี้
อือหือ
สตาร์ทได้ไหมเนี่ยลองดูดิแบตหมดไหม <laughs> แบตเตอรี่หมดนะครับ ปลุกตำนานขึ้นมาขายเอาไปผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทตลอดสัญญา นะขอร้อง
ครับ
ขอร้องได้ไหม
ว่า
อย่าแย่งกันนะครับผมมีคันเดียว
อ่า
<laughs> คือถ้ามึงขอซื้อคันนี้ไม่มีรถแล้วนะ ไม่มีรถแล้ว
มีคำเดียว
มีคันเดียว
โอ้
จะเอาเหรอเจ๊ กดไลค์กดติดตามฝากช่องให้เจ๊กันหน่อย
ฝากช่องฝากช่อง
ฝากช่องอะไรเอา
เข้าห้องน้ำก่อน
<laughs> เออบอกให้ฝากช่องให้
หนีเฉยเลย
จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้เลยไม่รู้ เอา ไททันสี่ประตูรถในตำนาน กะจะไปแข่งกับวัยรุ่นนะนี่
อืม
ตอนแรกจะเอาไปแต่งแข่งกับวัยรุ่น
ครับ
นะจะไปไล่หน่อยแถวไฟแดงเนี่ยมันออกตัวแรงเหลือเกิน
เออ
นะกะจะไปแต่งแข่งกับวัยรุ่นจอดไปจอดมาเดี๋ยวก็หูหายบ้าง <laughs> เดี๋ยวก็อันนั้นหายบ้างอันนี้หายบ้าง เฮ้ยอะไรวะหนกก็เลยขายบ้างดีกว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวหายเครื่องหาย
เดี๋ยวเครื่องมันจะหาย เอาข้างในโคตรใหม่เลย แต่ข้างนอกนี่โอ้โหสภาพขี้ฝุ่นเอาเดี๋ยวล้างก่อน ถ้าฉีดน้ำก็จะเป็นเหมือนคนละคันแหละครับพี่น้อง
อ่า
นะยังไม่ได้ล้างแต่เครื่องดีเครื่องดีแบตเตอรี่หมด นะ ไททันสี่ประตู ปีไหนสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ป่ะ
สิบสี่นี่แหละสิบสามสิบสี่
สิบสี่ป่ะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ
เออ
ไททันหน้าประชิดหน้ารถในตำนาน กับกระบะสี่ประตูงวดเดือนละห้าพันถามกันจังเลย
อืม
เอาจัดไปนะใครสนติดต่อเข้ามานะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทย ไอเสมรถซิ่งจัดให้สุดไหมครับพี่น้อง
สุดครับพี่
เออถ้าจอดอีกสักปีน่าจะเป็นสุสานแล้วนะ <laughs> อ้าวฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่น แจ๋ว